เจริญพรท่านผู้ชม วันนี้วันที่ แปด พฤษภาคม เดี๋ยวหลวงพ่อดรสังคมจะพาท่าน ไปเยี่ยมชม Khok Nong Na Villa forest ของเราครับ ที่ท่านเห็น อยู่นั้นนะก็คืออาคารของ Villa Meditation Center ครับ ทางซ้ายมือ นี่ก็คือ แนวศาสตร์พระราชานะครับ ซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียง ซึ่ง หลวงพ่อดรสังคมได้รับการนิมนต์จากคุณโจ้ธีรทัศน์รัตนกมลพร ท่านผู้ชมครับศาสตร์พระราชา คือความรู้นะครับ แล้วก็ สิ่งที่พิสูจน์เห็นผลได้จริง กับที่พระเจ้าอยู่หัว ของเราพระองค์ท่านได้ วางรากฐานเอาไว้ในแผ่นดินไทยของเรามากว่า เจ็ดสิบ ปี นั่นก็คือ เศรษฐกิจทฤษฎีใหม่นะครับ วันนี้พาท่าน ขี่สกูตเตอร์รับชมนะครับ Khok Nong Na Villa forest ครับ สี่เดือนเต็มๆท่านผู้ชมครับ ตั้งแต่เมษาตั้งแต่มกรา นะครับที่ผ่านมานะครับ หลวงพ่อดรสังคมและทีมงานก็พยายามทุ่มเท ให้เห็นว่า Villa forest ซึ่ง คุณโจ้ธีรทัศน์รัตนกมลพรท่านได้น้อมนำแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงนะแนวคิด โคกหนองนา มาใช้บูรณาการกับอสังหาริมทรัพย์ของท่านนะครับ วันนี้ อุโมงค์ต้นไม้ซ้ายขวานะครับ แม้ ท่านทั้งหลาย จะได้เห็นเร็วๆนะครับ ก็ imagination เอากันแล้วกันนะครับ ซ้ายขวามีผัก มีผลไม้รากไม้ มีทุกอย่างนะครับ โคกหนองนาธนาคารน้ำนะครับ มีเลขสวยงามท่านผู้ชมครับ มีอุโมงค์ต้นไม้ ที่ท่านมองเห็นเดี๋ยวนั้นก็คือเลขและธนาคารน้ำของเรานะครับ Ground Water bank Khok Nong Na Villa forest ซึ่งคุณโจ้ธีรทัศน์รัตนกมลพรเป็นเจ้าของครับ เป็นบ้านจัดสรรที่ บูรณาการนำแนวคิดบ้านวัดโรงเรียนมาใช้ในการพัฒนาท่านผู้ชมครับ ผ่านไปสี่เดือนเท่านั้นที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้ อุโมงค์ต้นไม้นะครับที่ หลวงพ่อดรสังคมมาช่วยกันออกแบบและวางแผนนะครับทางขวามือก็จะเป็นร่องน้ำนะครับ ซึ่งจะเป็นคลองเราก็จะมีการล่องเรือนะครับ คลองสู่คลอง นะครับ ดังนั้น Villa forest จึงจะเป็นโมเดลนำร่องที่สามารถทำโคกหนองนา